ยูนิตสุดท้ายครับทายถูกว่านักร้องหลังกำแพงคือใคร แล้วก็จำเนื้อกันได้ใช่ไหมครับ ทั้งสองคน คุณโอเคนะ
ได้แน่นอน
ทายถูกว่าหลังกำแพงคือใครปรบมือครับ เอมี่กลิ่นและเอมี่หมอครับ
แม้นานเท่าไรไม่เคยได้พบเธอก็ไม่เคยเลือนลบเธอไปจากความทรงจำแอบเอาเธอนั้นฝังไว้ในใจ จากวันนั้นก็นาน มันนานแสนนานที่เราได้แยกทาง เรื่องราวของเรามันควรจบลงอย่างสวยงาม เมื่อเราต่างเดินทางไปพบ คนที่แสนดี แต่แม้ จะนาน ยังดูเหมือนมีบางอย่างที่ฝัง ในใจ ร่องรอยความรักที่เธอได้ทิ้งมันเอาไว้ ไม่เคยจางจากใจ สักที เจ็บแทนเขาทุกครั้งทุกครั้งทุกครั้งที่ยังคงคิดถึงเธอ อ้อมกอดเขาจะแน่นเท่าไรยังอดนึกถึงเธอไม่ได้ ผิดกับเขากี่ครั้งกี่ครั้งกี่ครั้งที่ยังซ่อนเธอเอาไว้ แม้จะเลิกเท่าไร ยังแอบนัดพบเจอกับเธอ บางคืนในฝันแอบอิงซบบนเงาของเธอ ในอ้อมกอดเขา แม้นานเท่าไรไม่เคยได้พบเจอก็ไม่เคยเลือนลบเธอไปจากความทรงจำ แอบเอาเธอนั้นฝังไว้ในใจ ยังแอบนัดพบเจอกับเธอ บางคืนในฝันแอบอิงซบบนเงาของเธอ ในอ้อมกอดเขา แม้นานเท่าไรไม่เคยได้พบเจอก็ไม่เคยเลือนลบเธอไปจากความทรงจำ แอบเอาเธอนั้นฝังไว้ในใจ
พี่ถ้าพี่ทายผิดนะ ถ้าพี่ทายผิดนะ มา
อยากให้เห็นหน้าทั้งสองคนตอนนี้มากเลยตอนไปดูเทปแบบหน้าแบบ
เครียดใครอ่ะ
เครียดทำไม
เขาต้องเครียดคุณรู้คุณรู้ครับคุณไอแคร์ครับคุณเห็นอยู่ครับว่าเขาคือใครไม่ต้องแสดงแทนครับ
อะไรอ่ะ
หลังกำแพงเป็นนักร้องไหม
นักร้องปะไม่รู้อ่ะ
แต่ reaction ตอนแรกคือแบบ over acting กันทุกคนเลยอ่ะ
คิดว่าเมื่อสักครู่คือการแสดง
การแสดง
โอเค
เขาเป็นนักร้องค่ะ
เป็นนักร้องครับอาชีพหลักคือนักร้อง
รุ่นใหญ่ด้วย
รุ่นใหญ่ค่ะแต่ไม่ใช่เป็นนักร้อง
สรุปใช่หรือไม่ใช่
คือพี่เห็นนะพี่ก็ต้องไหว้อะ
ข้ามข้ามค่ะ
ข้ามเลยเหรอไม่ได้เกมโชว์ฟังซะหน่อย
เขาเป็นนักพากย์ด้วยแล้วเขาเป็นนักร้องด้วยเขาแต่งเพลงและ produce เพลงให้ศิลปินคนอื่นด้วยครับผม
คิมเหรอพี่คิมเหรอ
เรียบร้อยเรียบร้อย
เรียบร้อยเลย
เรียบร้อยตลอด
ถ้าแม่สังเกตตั้งแต่ตอนแรกแก๊งเนี้ยเนี่ยเนี่ยเขาจะดูเก่งเพราะว่านี่คือเจ้านายเขาพี่อ้อยพี่ชอตค่ะ
เขาให้ใบยังไม่ได้บอกชื่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเลือกเลย อ้อยกับชอต
เขาห้ามพูด
ไอ้แค่กลับบ้านไหมลูก
คือเขาเป็นอดีตแบบผู้นำวงวงแบบวงใหญ่ๆเลยอะเนื้อหาเกี่ยวกับคุกกี้อะ อุ๊ยใบเยอะไปหรือเปล่าเนี่ย
อุ้ยปลอมมากเลยอุ้ยปลอมมาก
นี่การใบ้ฟังนะ
เออ
ต้องจับใจความมึงตั้งแต่ใบ้กันแรกกันเลยไม่ใช่ใบ้สามครั้งไปกันคนละคนหมดเลย
คนละทิศคนละทาง
อันเดียวกันเขามีการเปลี่ยนบทบาทเขาเป็นนักพากย์อะไรด้วยคนนี้แหละ
พี่อ้อยพี่ชอตใช่ไหม
จากพี่อ้อยพี่ชอตแล้วมาเป็น
พี่อ้อยเนี่ยเฉลยแล้วไม่ใช่เรื่องจริง
แล้วมาเป็นแบบ
หนูจริงใจเอาเรื่องจริงแล้ว
เกี่ยวกับคุกกี้ซะแล้ว
งงไปหมด
เป็นนักร้องมืออาชีพครับแล้วก็ชอบร้องเพลงมาตั้งแต่เด็กครับ
เคยฟังผลงานเขาไหม
เคยฟังครับ
เพลงอะไรอ่ะ
เอ้าเอ้าบอกได้เหรอ บอกไม่ได้ดิครับมันบอกไม่ได้
คนนี้อยู่เกิร์ลกรุ๊ป เป็นเกิร์ลกรุ๊ปที่ดังมากตอนนี้
ใครวะ
คุณเห็นคุณเห็นใครวะทำไม
มันใบ้ไปคนละทิศละทางเองตอนนี้ไม่ใช่แค่พี่สองคนที่งงสองคนนี้ก็นั่งงงอยู่กัน
ด้วยเหมือนกัน
มันจะร้องไห้เหรอนะ
ทำไมอ่ะ
ร้องไห้ทำไมอ่ะ
อยากรู้อ่ะ กดดันอะรู้เลยว่าแบบต้องแบบอ๋ออย่างเงี้ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เราสนิทกันไหมคะ
ไม่ค่ะ
แล้วมาทำไมคะ
ว่าง
ว่างครับ
อันนี้รุ่นใหญ่กลัวนิดนิดกลัวนิดนิด
บอกให้ก็ได้เขามาโปรโมทคอนเสิร์ตเขาค่ะ
เดี๋ยวเรานี้จะมีคอนเสิร์ตครับ
อนุยอนุย
อหนุ่ยอำพล
เสียงนี่ผู้ชายมากเลยเหรอ
ก็ได้ยินอยู่ร้องเพลง
มีครอบครัวหรือยัง
โสด
เคยเคยมีครอบครัวไหมคะ
เคยมีค่ะ
เออ
อันนี้คือตอบคำถามหรืออวดคะ
อวดค่ะ
อวดครับ
ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เคยเป็นปีเกี่ยวข้องอะไรกับคุณคะ
ปีเกิดค่ะ
อันนั้นปีลูกคุณเกิดหรือเปล่าคะ
ปีที่ลูกคุณเกิดหรือเปล่าครับ
หยาบคายนะคะมาดาม
เคยเคยร่วมงานกันไหมคะ
เคยออกอีเวนต์ด้วยกันค่ะแต่เป็นอีเวนต์กลางคืนนะคะ
เราคุยกันล่าสุดเมื่อไหร่คะ
ไม่คุยค่ะ
ไม่คุยครับ
เรื่องเรื่อง
เขาบอกเรื่องของครับพี่นักร้องหลังกำแพงครับ
จริงๆควรจะรู้นะเพราะว่ามันไม่ค่อยมีเพื่อน
ใช่
กำลังงงมากค่ะเพราะไม่ค่อยมีเพื่อนจริงๆ
คิดไม่ค่อยออกสมองเอาไปกินเหล้าเยอะ เช้าถือแพนโต้กลางคืนถือวอดก้า
ผมให้ทุกคนบอกใบ้คนละสามคำเกี่ยวกับหลังกำแพง
ตึกแกรมมี่
นักร้องเด็ก
ชอบ cover
ดังมากๆครับ
หมวยทรงพลัง
นักดนตรี
นักดนตรี
เป็นผู้จัด
เป็นผู้จัดครับ
เราเรารู้สึกว่าเขาเป็นตอนนี้เป็นผู้จัดละคร
แปลว่าตอนนี้นึกถึงใครเหมือนมีชื่อในใจ
ไม่พูด
เอ้าเอ้า
ไม่ก็ถ้าพูดปุ๊บก็จะใบ้ไปทางอื่นไง
โอ้ยอย่ามาเล่นเกมเก่งนี่ไปรำคาญ
อ๋อเดี๋ยวตกเดี๋ยวตกนะเดี๋ยวตกนะ
คิดว่าใครครับแล้วตอนนี้เหมือนมีชื่อในใจ
พี่กีตาร์พี่กีตาร์
ตอนโน้ตแรกที่เปิดออกมารู้สึกพี่กีตาร์
คือเล่น
เสียงแรกนึกว่าใช่
ยังไม่ต้องฟังเสียงเอาแค่เปิดมาแล้วดูหน้าคอปเปอร์ก็คือแก่ค่ะแก่ค่ะ
ฮะไม่ใช่เลย
รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่
ไมเปอร์กำลังงงว่ามาได้ไง
เออเพราะว่า gen เนี้ยเป็น gen เดียวกันคือเป็นวงแบบเรียกได้ว่าจะเป็นคู่แข่งกันได้เลยหนูก็เลยงงว่าทำไมลูกสาวร้องเทคนิคแบบผู้ใหญ่แบบนี้ได้ปกติเป็น T-pop เจ๊ใจหยุดอะ feel เนี้ย
อันนี้เรื่องจริงหรือคะ
ไงคะ
สาวเล่นแรงมาก
งั้นเอาชื่อนะเอาชื่อจากพวกเราไหม
เอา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 
โอเค
พี่สุนารีค่ะ
พี่สุสุนารีครับ
เจนนิเฟอร์คิม
พี่คิมครับ
พี่โบกี้ไลออน
โบกี้ไลออนครับ
นิโคลเทริโอ
อิงค์วรันธรครับ
พี่ปุ้ยพระอูนครับ
พี่ปุ้ยพระอูนครับ
ปิ่นเกตมณีค่ะ
พี่ปิ่นเกตมณีครับ
พี่กีตาร์
อ่าพี่กีตาร์ครับฟันธงครับหนึ่งชื่อนักร้องหลังกำแพงคือ
พี่กีตาร์สิริพิษค่ะ
พี่กีตาร์สิริพิษนะครับถือเป็นการฟันธงแล้วนะครับ
นานอ่ะ
เดี๋ยวมาดูว่า win หรือ fail ครับถ้าพร้อมแล้วเพลงมา
ไม่ได้รำร้องให้เธอกลับมาเข้าใจดีที่ต้องเลิกราไม่ได้อาวรณ์ไม่โทษชะตาเดินมาไกลจากวันที่ลาแค่เพียงเสี้ยวนาทีของในบางราตรีได้ยินเสียงของเธอในยามนิทรา ยังแอบนัดพบเจอกับเธอ บางคืนในฝัน แอบอิงซบบนเงาของเธอ ในอ้อมกอดเขา ยังแอบนัดพบเจอกับเธอ บางคืนในฝัน แอบอิงซบบนเงาของเธอ ในอ้อมกอดเขา แม้นานเท่าไรไม่เคยได้พบเจอก็ไม่เคยเลือนลบเธอไปจากความทรงจำ แอบเอาเธอนั้นฝังไว้ในใจ ยังแอบนัดพบเจอกับเธอ บางคืนในฝันแอบอิงซบบนเงาของเธอ ในอ้อมกอดเขา แม้นานเท่าไรไม่เคยได้พบเจอก็ไม่เคยเลือนลบเธอไปจากความทรงจำ แอบเอาเธอนั้นฝังไว้ในใจ แอบเอาเธอนั้นฝังไว้ในใจ แอบเอาเธอนั้นฝังไว้ในใจ
น่ารัก
เก่งว่ะพี่ต้าสวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่กีตาร์สวัสดี
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก็คือแบบแอบคิดว่าใช่ แต่พอคุยไปคุยมาไม่แน่ใจไม่ไม่รู้ว่าร้องเพลงดีขนาดนี้
ดีแล้วเหรอ
กันคะ
หยอกไงหยอกไงหยอกไงเออไม่แล้วเขาไม่ออกรายการที่ไหนนะเอาจริงๆแล้วอะ
ไม่ เคยแล้วเชื่อไหมมี่ไปหลายหลายรายการ
ครับ
ทายว่าเป็นพี่กีตาร์ทุกรายการ
แล้วเขาไปสักรายการไหม
ไม่เคย
ใช่ยากมากยังงงเฮ้ยจริงเหรอ
พอเขาพูดว่าไม่ค่อยมีเพื่อนอ่ะก็คือประโยคเนี้ยเขาจะพูดต
ยังไงก็เขา
เออเขาจะพูดตลอด
อืม
ไม่ใช่ จริงๆเอ้ยคุณคุณก็ไม่ขอโทษคุณ
มันเป็นสรรพนามใหม่
ไม่เธอ
ว่าแบบ
ฉันปกติเธอทำอะไร
มันก็ อันนี้ปลอม อันนี้ปลอมอันนี้ดูปลอม
ปลอม
ไม่ปกติชีวิตฉันกับเนี่ยคุณสองคนนี้ก็เป็นคนปลอมกันอยู่แล้ว
ครับ อ้าวอยู่ดีก็เล่นตัวเองเล่นตัวเอง
ชอบอ่ะชอบ
เออเราเราในใจเรารู้สึกแบบ
มันใช่นะ
มันคือพี่กีตาร์
อืม
คือแว็บแรก แล้วพอนางแบบมาดงมาดามมันมีอยู่แค่สองคน
ที่เรียกว่ามาดาม
นี้แล้วก็คือนางเป็นหนึ่งในนั้น
อืม
อ่ะแต่จริง ๆ ทุกคนก็เรียกคุณน่ะคุณมาดามนะ
แต่มันมีโนโทนเสียงที่เธอเรียกมัน
ไม่ ไม่ มาดาม
มันมีการประชดประชันที่มัน
ใช่ใช่
คือเธอ
เหรอฉันไม่คนประชดประชันขนาดนั้นเลย
มันมีเสียงที่ฉันจำได้
สองห้าสามเก้าคืออะไร
สองห้าสามเก้าคือปีที่เข้าจุฬา
หุยลึกมาก
ไอ้จบจบมั้งสองห้าสามเออใช่
ลึกมาก
จบจบจุฬา
จบจบจุฬา
จบจุฬาจบจุฬ
จบ
จบจุฬา
า
จบจุฬา
ปีสามเก้ารูปเงาอยากรู้รูปเงามันคืออะไรพี่กีตาร์
รูปเงาน่าจะเป็นรูปชุดว่าย
มันเหมือนนางเงือกอะ
ปาร์ตี้
น้ำค่ะ ชุดว่ายน้ำใช่ชุดว่ายน้ำ
ถ่ายชุดว่ายน้ำนะตอนนั้น
ถ่ายชุดว่ายน้ำใช่
อ๋อโอ้โหเงาใครจะรู้เอา
หัวเราะ เยาะ
แล้วตลาดอ่ะตลาด
จริงๆเหอะ
เป็นผู้จัด
คืออะไร
ตลาด
ภาพแรกแม่ค้าพายเรือ
น้ำ
แม่ค้าพายเรือบ้านอยู่ราชบุรีไงดำเนินสะดวก
อ๋อใช่
เออเมื่อกี้มีคนพูดใครพูดนะตรีใช่ป่ะเออตลาดน้ำดำเนินสะดวก
ดำเนินสะดวกดำเนินสะดวก
รูปของอิงค์วรันธรพี่ปานธนพรพี่สแตมอภิวัตร
เรียนจุฬาด้วยกัน
โอ้ย
เฮ้ยวันนี้ข้อมูลเหมือนแบบยากมากอ่ะมันมันไปเชิงลึกหมดเลยอ่ะ
ไม่ตอนแรกอ่ะก็คิดว่าเอ๊ะจะทำยังไงดีให้แบบนางจำเสียงไม่ได้เลยประมาณนี้เพราะปกติก็ร้องเพลงด้วยกันทั้งคืนแต่ไม่รู้ว่าตื่นมามันจำได้ไหมว่าร้องหรือไม่ร้อง
ครับ อืม จำยากพี่ อืม
เลิศพี่กีตาร์เลิศ
เชื่อผมเถอะ
บอกแล้วตอนกลางคืนตอนเช้าจะเห็นนางวิ่งออกกำลังกายถือแพลนโต้
ใช่ตกกลางคืนตกกลางคืน
ตกกลางคืนนางล่อนถือวอดก้า
ใช่
จริงๆถามเลยดีสองคนนี้ทำไมเลือกเพลงช้า
ใครเป็นคนเลือก
ซึ่งไม่เหมาะกับสองคนนี้เลยนะ
คุณเอมี่มอเขาชอบเพลงนี้
คุณเอมี่มอเป็นคนเลือก
เออไม่ได้เป็นคนเลือกค่ะสามีเลือกให้ค่ะ
ครับ
ควรจะเลือกแบบเมลอนอะไรประมาณนี้
อ๋อ
จริงๆจริงๆ
เทสดีมากเลยค่ะแม่
มี่กับพี่กีตาร์รู้จักกันตั้งแต่มี่แบบสิบ สิบเจ็ด สิบแปดนางเป็นคนสอนให้ฉันขึ้นโต๊ะอะไรต่อมีอะไรคือคนนี้เขาทำมาก่อน
เป็นคนสอนดื่ม
เป็นคนสอนทุกอย่างคือคนนี้
คนคน
เดี๋ยวก่อนนะ
อะไรอย่างเงี้ย
นี้นี่แหละ
ให้ให้เกียรติหน่อย
แต่
ให้เกียรติดิฉันหน่อย
แต่ทุกวันนี้แต่ทุกวันนี้เขาไม่ทำแล้ว
ไม่ทำแล้ว
อ่าทุกวันนี้เขาใครตะขาบไหมเป็นคนนี้แทน
เขา
ใช่ค่ะจะเรียกนางว่าเป็นทายาทอสูรตลอดเวลาแล้วคนนี้ก็จะแบบสวยๆ
ใช่ไหมฮะ อืม เออเขามาของเขาสบายสบาย enjoy
เขามาสวยๆเป็นน้องรักคนนี้เป็นน้องรักพี่เตอร์
ก็ขอบคุณมากที่มาวันนี้อะไรเงี้ยพี่กีตาร์ก็เป็นพี่ที่นั่นแหละรู้จักกันมาตั้งแต่เด็กแล้วก็จนถึงตอนนี้ต่อให้เราไปสนิทกับใคร
อืม
ไปไหนยังไงก็คือ คนนี้ก็ยังอยู่เขาก็คือจะอยู่ตรงนี้ถ้าเราแบบมีเรื่องเมื่อไหร่ทุกเมื่อไหร่เขาก็จะเป็นคนแรกเลยที่มา
ก็อยากจะขอบคุณพี่ต้าแล้วก็พี่เตอร์ด้วยนะคะที่เป็นทั้งพี่สาวแล้วก็พี่ชายที่น่าเคารพให้เรานับถือเป็นร่มโพร่มไทรของพวกเรา
ดูไม่ดีละ
เป็นผู้ใหญ่ที่ที่ใช่ไม่ว่าเราจะมีปัญหาอะไรเขาก็คือจะเป็นแบบเป็นคนที่คอยให้กำลังใจแล้วก็คำปรึกษาที่ดีในทุกๆเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็อยากจะบอกน้องสองคนว่า
ขอบคุณมาก
ทุกก้าวย่างทุกการเจริญเติบโตอะค่ะทุกคนจะมีทางของตัวเองแล้วก็จะบอกว่าไม่ว่าจะแบบ รู้สึกยังไงหรือว่าจะเหนื่อยแค่ไหนจะทุกข์แค่ไหนจะมีความสุขแค่ไหนเอมี่น่าจะรู้อยู่แล้วว่าแบบตลอดเวลาเกือบยี่สิบปีที่ผ่านมาฉันไม่เคยหายไปไหนเลยก็จะอยู่ข้างๆ ตลอดเวลาแล้วก็คอยคอย support ข้างๆแล้วก็จะบอกว่า คุณเป็นน้องที่ฉันรักที่สุดคุณรู้อยู่แล้วไม่ต้องพูดเยอะอือหือ
เออเจออีกคนหนึ่งเดี๋ยวมันร้องเดี๋ยวมันร้องชัวร์ไอ้นี่เซนซิทีฟด้วยอืม
ส่วน ส่วนมอก็เหมือนกัน ส่วนมอก็เหมือนกันเจอบ้างไม่เจอบ้างแต่เรารู้อยู่เลยว่าเราเจอกันทุกครั้งเราก็รักกันทุกครั้งเพราะว่ามันมันรักด้วยไม่ต้องพูดเยอะมันรักกันด้วยหัวใจค่ะแต่เชื่อว่าคนเราถ้ารักกันด้วยหัวใจแล้วอะจะเจอมากเจอน้อยมันไม่สำคัญเพราะเรามีหัวใจที่แบบเรารักกันอยู่แล้วอือหือ
เอาครอบครัวนี้น่ารักเราต้องใช้คำว่าครอบครัวนี้เป็นครอบครัวที่น่ารักนะครับให้ทั้งสามคนได้ฝากผลงานแล้วกันเริ่มจากเอมี่
ฝากเดี๋ยวช่วงนี้ก็ลุย YouTube อยู่นะคะ ก็จะมีทางบางพูนแคมปัสนะคะ Now You See Me นะคะ แล้วก็จะมีช่อง เอมี่ C Channel ด้วยนะคะ ก็จะเป็นอีก สองช่องทางค่ะ
ค่ะ ก็ตามได้ในช่องทาง Instagram นะคะเอมี่มรกตนะคะ แล้วก็เอ่อมีรายการใหม่ทางช่อง YouTube เหมือนกันค่ะ ชื่อว่ารายการ More Than Mong ค่ะ ทุกอย่างก็จะเกี่ยวข้องกับโลกของนางงามค่ะ
ดีมาก
ผมดูอยู่ตอนที่ของพี่ชมพู่นะครับเอาติดตามกันได้พี่ต้าล่ะครับ
ค่ะก็มีละครนะคะเร็วๆนี้ฝากไว้ด้วยละกัน และที่สำคัญที่สุดฝาก Planto Monster ด้วยนะคะ
โอ้นี่อุตส่าห์ฝากให้น้องด้วย ซึ่งของมันก็อะไรด้วยตัวเองเลย
เกรงใจเกรงใจเป็นโปรตีนพืชนะคะ
เห็นไหม you can count on her จริงๆอ่ะคือแบบเอ้ยมันลืมไว้ต้องเติมให้มันเดี๋ยวมันขายของอะไรอย่างงี้
ทำอีเวนต์ด้วยนะคะเป็น production house ด้วยทำอีเวนต์ด้วยนะคะก็ติดต่อได้ตลอดเวลานะคะ
อ้าวติดตามผลงานของทั้งสามคนนะครับและทายถูกครับถือว่า win วันนี้ขอขอบคุณผู้ร่วมรายการทุกคนนะครับความสนุกแบบนี้นะครับจะกลับมาเจอคุณอีกหนึ่งครั้งครับนั่นคือวันพฤหัสสองทุ่มห้านาทีวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
แม้นานเท่าไรไม่เคยได้พบเธอก็ไม่เคยเลือนลบเธอไปจากความทรงจำแอบเอาเธอนั้นฝังไว้ในใจ แอบเอาเธอนั้นฝังไว้ในใจ แอบเอาเธอนั้นฝังไว้ในใจ
สัปดาห์หน้าแกงกันต่อกับสามหน้ากำแพง คู่เพื่อนสนิทหน้าสวยเชียร์ที่คำพรมะนาวสอนศิลป์ หนุ่มหล่อสุดฮอต ซีพฤกษ์ พิธีกรสายฮาอุ่นภาคภูมิ ผู้ช่วยดีเจอาร์ต
รุ่นใหญ่มากมีหนวดด้วย
อุ้ยอุ้ย
อย่าไปพูดความจริง
ถ้าเปรียบเป็นรุ่นเนี่ยน่าจะเป็นพ่อน้องซีได้
แล้วแล้วคุณเคยเต้นหรือเปล่าคุณเต้นเป็นหรือเปล่า
อยากให้พี่อาร์ตเป็นกระจกสะท้อนได้ไหมคะ
พี่อาร์ต
ให้เต้นตามพี่เต่าใช่ไหม
เฮ้ยเนี่ย
อย่าบอกชื่อสิ
เนี่ย
เอออย่าบอกชื่อ
ทำไมทุกคน react ใหญ่มาก
เบอร์ใหญ่ด้วยอาจารย์ยิ่งศักดิ์
ดูดวงเลย
สวัสดีค่ะ
คิดว่าตัวเองเป็นคนที่น่ารักหรือสวยมากไหมครับ
ไม่เคยคิดว่าตัวเองเป็นคนเลยค่ะ เราเคยนอนจับมือกันด้วยไหม
อุ้ย
ทำไมถึงอยากมาเป็นหลังกำแพงครับ
เพิ่งว่างจากกินเจมาก่อนมาเนี่ยไปรับงานอมดาบโชว์มา
อมดาบโชว์
ใช่ค่ะ
พี่อย่างนี้เหรอ
เขาเล่นกายกรรมด้วยเหรอ
นอกจากอมดาบสนใจมีดสั้นไหมฮะ
เป็นแก๊งนายแบบ
ขอเปิดซิกแพคเป็นบุญตาพวกเราได้ไหม
หนูอยากเห็น
แล้วร่างกายเขามีเหล็กไหลอยู่
เฮ้ยมีเหล็กไหล
มีเหล็กไหลอยู่
เขาเล่นของด้วยคนนี้
เขาเล่นของด้วย
น้าแอดแน่ๆ
ได้ได้
ใช่อาจารย์ไหมเนี่ย
ใช่อาจารย์เองลูก
เราเป็นเกียรติมากนะเราฟังคาราบาวตั้งแต่เด็กอ่ะ
โอ้โหปลอมสุดๆ
มาสนุกไปด้วยกันในร้องข้ามกำแพง